ยังฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย แกงเห็ดฮ้อนๆแกงเห็ดผึ้งหวานเป็นดอก ตุมุติมีจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินน้ำปลายน้ำกันจ้ะ ลูกค้าก็เสียมาแล้วพี่น้อง กินข้าวก่อนสินอนลูกค้านะพี่น้องเนาะ อืม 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 แกงเป็นกะละมัง มาเด้อพี่น้อง แกงเป็นดอกตุมุติมิแกงเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งแม่มดแล้วก็เห็ดผึ้งสีน้ำตาลจะเห็ดผึ้งเกาลัดนั่นแหละพี่น้องมาเด้อมาเด้อ อืม อืม ตัวต้นหอนแซ่บคักเนาะ อืม ออกตุมุติมิ มาจ้ามาจ้า สาวหาอีหยังบ่แม่นเด้ สาวหาผักอีตูพี่น้องพี่น้อง มักกินผักอีตูโอ้ยมันฮ้อนคักแกงฮ้อนๆอยู่อายห่วยๆอยู่พี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะ อืม พี่น้องเขากินดอกเนี่ย ว่าสิกินฮ้อนๆเย็นก่อนตีตัวเด็กน้อย <laughs> พูดอะมันเป็นอายเป็นหมอกๆนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องมันฮ้อนอยู่จ้า อืม กรอบมาก ถึงฮ้อนพี่น้อง ลูกค้าก็ใกล้สิมาแล้ว ว่าสิได้ไปแล้วก็ยังสิมากินต่อเนาะพี่น้องเนาะ อืม ลูกค้าเขาสิมา นัวลูกค้าเอาเงินก่อนพี่น้อง นัวลูกค้าเอาเงินก่อนนะจ๊ะพี่น้อง อืม